สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ฮานอยพิเศษก็ไม่มานะครับท่านผู้ชมมาเข้าอยู่ที่ฮานอยปกตินะครับเข้าวิ่งเข้าลูดอยู่ที่สามวิ่งสามลูดสามนะครับ ผลก็คือ ห้าเก้าสี่กับหนึ่งสามนะครับก็มาเข้าอยู่ที่หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ เข้าวิ่งเข้าลูดนะครับเจาะไม่มานะครับ อันนี้สลับฮานอยนะครับท่านผู้ชมเก้าสี่ก็มาเอาของ ฮานอยพิเศษมาออกนะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี ก็ไม่มานะครับ มาอยู่ที่หนึ่งนะครับฮานอย วี ไอ พี หนึ่งก็มาเข้าวิ่งนะครับลูดไม่มาเจาะไม่มานะครับ สำหรับเลขเด็ดในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับ ห้า ศูนย์ เก้า แปดหนึ่งนะครับ และก็จะให้เหรียญอยู่ที่ห้ารองศูนย์ เด่นห้ารองศูนย์ จับคู่นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าแปด ก็แปดหนึ่งนะครับ เลขสามตัวนะครับ เก้าห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ห้า แปดห้าเก้านะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ สาม แปด เจ็ด หนึ่ง ห้านะครับ เจ็ดก็จะให้เด่นอยู่ที่สามรองแปด จับคู่นะครับ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปด แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งห้านะครับ เลขสามตัวนะครับ เจ็ด สามแปด เจ็ด สามหนึ่ง เจ็ด สามห้า เจ็ด หนึ่งห้า ห้าสามแปดนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์กับสามนะครับ ศูนย์รองสาม จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามเก้านะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่หนึ่ง ศูนย์สาม สาม ศูนย์สาม สี่ สามศูนย์ สอง ศูนย์สาม เก้า สามศูนย์ หกสามศูนย์นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้าไม่หลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับและก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับและแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับและก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ